สวัสดียามเช้าครับ วันนี้พวกเรามีข่าวดีครับมีข่าวดีนะครับ ช้างในทีมงานนะครับ ได้คลอดลูกครับ เป็น ตัวผู้ครับสวยงามครับเช้านี้ครับออกประมาณใกล้เที่ยงคืนแล้วครับ แม่ชื่อพังได้ไปเลย
สมใจ
พังสมใจครับนะครับคุณพ่อพังสมบูรณ์ครับ พังสมบูรณ์นะครับที่ผมเคย ถ่ายคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าตกมัน3 เดือนนะครับยังไม่ออกครับยังไม่หายตกมันครับนะคุณพ่อครับ ก็ได้ เห็นข่าวดีกันบ้างครับในวงการช้างครับทุกคนดีใจครับพวกเราปลาบปลื้มใจที่สุดครับนะครับก็ได้เป็นเกียรติครับพอดี นะครับหมอหนุ่ยก็ได้มาดูแล อย่างใกล้ชิดครับนะครับได้โอกาสประจวบเหมาะพอดีครับนะครับ ก็เลย อยู่ ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิดครับก็ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกครับ
วันลูกมันร้องเสียงดีเสียงดีมันเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ขี้อ้อนเหรอ
ได้ไหมร้อง
รกพลัดอะไรบ้างไหม รกพลัดเร็ว
บอกให้เฝ้าดีๆไม่ทัน
ครึ่งชั่วโมงพลัดนะครึ่งชั่วโมงพลัดมา ครึ่งชั่วโมงพลัด ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ลกประมาณ3 ชั่วโมง
เกือบ2 ชั่วโมงถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย โอ้โห น่ารักเลยครับ ลูกเล็กเด็กแดงครับ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นของตัวเองครับ สุดยอดสุดเบอร์ สุดสตรีมครับ การทำคลอดก็ ทำไปด้วย ความเข้าใจนะครับ ก็ค่อนข้างจะแตกต่างจาก ที่อื่นนิดนึงตรงที่ว่าปล่อยให้ช้างมันคลอดเองครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปพยุงดูแลครับก็ต้องอ่านขาดต้องเด็ดขาดนะครับว่าแม่จะทำลูกหรือไม่ครับถ้าแม่ห่วงลูกรักลูกก็ ปล่อยให้เขาดูแลเองแล้วก็ช่วยประคอง นิดหน่อยแค่นั้นเองครับนะครับดูครับสังเกตครับไม่มีคนเยอะครับนะครับ การทำคลอดแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อให้ลูกช้างและแม่ช้างปลอดภัยนะครับตอนนี้ก็พยายาม ให้ลูกนะครับได้เรียนรู้ในการ ดื่มนมด้วยตัวเองนะครับ ดูครับ พยายามให้ลูกเรียนรู้ การดื่มนมด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วว่ามัน หนักหนามากเกินไปก็ค่อยเข้าไปช่วยประคองครับนะครับ ลูกนะครับจะปลอดภัย นะครับ อุ่นใจก็ต่อเมื่อนะครับ ดื่มนมแม่นะครับ ดื่มนมแม่ ได้นะครับ สายสะดือก็ถ้าออกตามกำหนดก็โอเคครับ ก็เป็นไปตามธรรมชาติครับ ดูครับคุณแม่ก็รักลูกหวงลูกนะครับ ไม่มีการ อาการที่จะรังเกียจลูก
มันรู้แล้วว่าอยู่ไหน
แต่อย่างใดครับ พยายามจะ
ตำแหน่งนมแล้ว
ดื่มนมครับ ก็หลักๆก็ พ่อพันธุ์ก็พลายสมบูรณ์ครับพี่ใหญ่ครับแล้วก็รองลงมาก็พลายมาริโอครับหลักๆนะครับของพวกเรานะครับทีมงานเล็กๆครับแต่ว่า ก็เดินไปตามความสามารถนะครับ ความสามารถตามกำลังของพวกเรานะครับ ถ้าเยอะแล้วมันดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องลดปริมาณลงครับนะครับ ร้องครับร้อง นะครับ ออกมาลืมตาดูโลกแล้วครับออกมาร้องแว่แล้วครับ จำได้ไหมตอนแรกที่เธอเกิดมาเธอร้องไห้ นะครับ อันนี้มีความหมายนะครับที่ผมร้องนี่คือมีความหมายนะครับ คือสิ่งมีชีวิต ทุกชีวิตนะครับมีความหมายของตัวมันเองหมดนะครับ โอเคครับเป็นวันหนึ่งเช้าที่ตื่นมา มีความสุข วันหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีพลังครับนะครับได้สมาชิกใหม่ อีกเชือกนะครับ พวกเราก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ ขอให้ ลูกช้างนะครับแล้วก็แม่ช้างนะครับมีสุขภาพสมบูรณ์ที่แข็งแรงครับดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเจริญเติบโตและความก้าวหน้าและอย่างมีประสิทธิภาพครับสวัสดีครับ
ไอ้กระบี่ก็ตาม